รถยนต์ GAZ 69 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการฟื้นคืนชีพของตำนานแห่งยานยนต์รัสเซียในยุคใหม่ โดยคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของรุ่นดั้งเดิมแต่ได้รับการพัฒนาอย่างล้ำสมัยทั้งในด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ GAZ 69 เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความเรียบง่ายในสไตล์รถทหารยุคโซเวียต แต่ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ผู้ผลิตได้ยกระดับทุกองค์ประกอบเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งการใช้งานในเมืองและสภาพถนนที่สมบุกสมบันในธรรมชาติ รูปลักษณ์ภายนอกของ GAZ 69 ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากโครงสร้างคลาสสิกที่มีเส้นสายเหลี่ยมชัดเจนแต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยด้วยไฟหน้าเลดแบบกลมคู่กระจังหน้าสีดำด้านพร้อมโลโก้ GAZ แบบใหม่และกันชนเหล็กที่ออกแบบให้แข็งแรงกว่าเดิม ตัวถังของรถผลิตจากวัสดุผสมอลูมิเนียมและเหล็กคุณภาพสูงเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความทนทานต่อแรงกระแทก ด้านหลังมีช่องบรรทุกสัมภาระกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ ด้านข้างของรถมีดีไซน์สไตล์ออฟโรดแท้จริง ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วหุ้มด้วยยางดอกใหญ่สำหรับทุกสภาพพื้นผิว และมีระยะยกตัวถังสูงทำให้การขับขี่บนทางวิบากเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีราวหลังคาเหล็กสำหรับติดตั้งอุปกรณ์แคมป์หรือกล่องสัมภาระเพิ่มเติม ซึ่งเหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัยในธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารของ GAZ 69 ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายแบบทหารและความสะดวกสบายสมัยใหม่ แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบควบคุมกลางแบบจอสัมผัส สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เบาะที่นั่งหุ้มหนังสังเคราะห์กันน้ำ และสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรุ่นใหม่ที่ติดตั้งรอบตัวรถ เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายแม้ในระหว่างการเดินทางระยะไกล ด้านขุมพลัง GAZ 69 รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อย แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้รถสามารถปีนป่ายเนินเขาและลุยโคลนได้อย่างมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ล่าสุดมาพร้อมโหมดออฟโรดเฉพาะที่ช่วยปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิว ในขณะที่ยังมีเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบกำลังพัฒนาเพื่อตอบโจทย์แนวทางพลังงานสะอาดของอนาคต ระบบกันสะเทือนของ GAZ 69 ได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อให้การขับขี่ทั้งบนทางเรียบและครุขระมีความมั่นคง ด้านหน้าเป็นแบบอิสระส่วนด้านหลังใช้คานแข็งพร้อมสปริงแหนบที่ทนทาน ช่วยให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมระบบ เอ บี เอส และการควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส ซี เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด เทคโนโลยีความปลอดภัยของรถยังครบครันด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบช่วยออกตัวบนทางชัน Hill Start Assist มีระบบตรวจจับคนเดินถนนและการเตือนการชนล่วงหน้า รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน แปด ตำแหน่งรถคันนี้จึงไม่เพียงแต่แข็งแรงแต่ยังปลอดภัยสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะการใช้งานจริง GAZ 69 ปี สองพันยี่สิบหก สามารถลากจูงได้มากกว่า สามจุดห้า ตันเหมาะสำหรับงานเกษตรงานกู้ภัยหรือการเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร ระยะทางขับต่อถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย นอกจากนี้ยังมีระบบจ่ายไฟภายนอก สองร้อยยี่สิบ วี สำหรับใช้ในกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นแคมปิ้ง หรือใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า โดยรวมแล้ว GAZ 69 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความคลาสสิกของอดีตและนวัตกรรมของอนาคต มันไม่ใช่แค่รถออฟโรดธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความอึดความเท่และความภูมิใจของแบรนด์ GAZ ที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งในยุคใหม่ รถรุ่นนี้จะถูกใจทั้งคนรักรถโบราณและผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง